สวัสดีค่ะ กุ๊กค่ะ นิลรัตน์ แสนสุขนะคะ วันนี้ค่ะ กุ๊กมาเป็นตัวแทนของบริษัท มังกี้บี นะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านดร.มนูญมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติแฟรนไชส์ มังกี้บี ของเรานะคะ ได้ร่วมกับทางวิทยาลัยค่ะ แฟรนไชส์ มังกี้บี มาร่วมกับทางท่านดร.ยังไงนะคะ ก็คือทางเราร่วมกันสนับสนุนอาชีพให้นักเรียนนักศึกษามีรายได้เพิ่มค่ะ จะมีรายได้เพิ่มยังไงนะคะ แฟรนไชส์ มังกี้บี ของเราเนี่ยเป็นแฟรนไชส์กับกล้วยทอดค่ะ แต่ไม่ใช่กล้วยทอดข้างทางที่เราเคยเห็นทั่วไปนะคะ เป็นกล้วยทอดที่ถูกคิดค้นสูตรนะคะ โดยกลุ่มด็อกเตอร์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องแป้งโดยเฉพาะค่ะ เพราะฉะนั้นแป้งของเรานะคะก็จะไม่อมน้ำมัน ที่สำคัญค่ะ กล้วยทอดของเรานะคะ เราจะไม่ได้เจาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้สูงวัยที่กินกล้วยทอดนะคะ เรามามองในถึงกลุ่มที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษานะคะ เราจะเจาะทุกกลุ่มเลย เนื่องจากว่ากล้วยทอดของเราค่ะ มีซอสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ รสชีส dip รสน้ำผึ้งนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นรสสลัดนั่นเองค่ะทำให้กล้วยทอดของเราค่ะ สามารถเจาะได้ทุกกลุ่มทุกวัยนะคะ กล้วยทอดของเรานะคะ ขายแฟรนไชส์ค่ะ แบ่งออกเป็นแฟรนไชส์สำหรับ 29,000 เริ่มต้นนะคะที่ 29,900 บาทค่ะสำหรับกลุ่มที่มีหน้าร้านอยู่แล้ว สามารถเอาแฟรนไชส์ของเราไป plug in ได้เลยนะคะ อีกแบบหนึ่งค่ะ 35,000 นะคะขยับขึ้นมาหน่อยแบบนี้สำหรับคนที่ต้องการหน้าร้านขนาดประมาณ 2 เมตรนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก หรืออีกแบบหนึ่งให้นึกถึง ปั๊มน้ำมันค่ะที่จะเป็นพื้นที่ใหญ่ๆนะคะ ขนาด2คูณ3เราก็จะมี ซุ้มสวยๆงามเนี่ยพร้อมให้เลยค่ะ แล้วก็แบบล่าสุดค่ะที่ทางเราได้ร่วมกับท่านดร.มนูญนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบของ food truck ค่ะ ตัว food truck เนี่ยค่ะเจ๋งมากเลยนะคะ ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่า food truck เนี่ยทางดร.มนูญเนี่ยเอารถไฟฟ้าตัวนี้ค่ะมา แล้วก็มาใช้โดยที่เราไม่ต้องเปลืองน้ำมัน สามารถใช้รถ food truck เนี้ยขับไปตามหมู่บ้านไปที่ไหนก็ได้นะคะ สามารถไปขายของได้ทุกที่ ซึ่งทาง Monkey Bee เห็นว่าว้าวตัวเนี้ยมันว้าวมากๆ สามารถสร้างอาชีพให้กับน้องๆนักศึกษา หรือว่าใครที่กำลังอยากหารายได้เสริมนะคะ สามารถมาร่วมกับเราได้นะคะ ที่สำคัญค่ะกล้วยทอดของเรานะคะ ขายประมาณแค่ 20 ถ้วยนะคะกำไรอยู่ที่ประมาณ 400 บาทเลยค่ะ เป็นไงคะ น่าสนใจใช่ไหมคะ หากสนใจยังไงลองติดต่อกับทาง Monkey Bee มา หรือจะติดต่อมากับทางวิทยาลัยเองโดยตรงเลยก็ได้นะคะ ทางเรายินดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ